ข้าพุทธเจ้า นายกำพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา คณะผู้บริหาร พนักงานและบริษัทในเครือ ตลอดจนพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 28 กรกฎาคม
นพภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามวิน พระยศยิ่งยง
ทรงพระเจริญ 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 เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับสำหรับช้างแสนรู้ของเรา
ค่อยๆวางพวงมาลัยลงไป เสร็จ
ของเรานะคะก็จะมาแสดงความสามารถพิเศษอยู่บริเวณลาน
นอกจากนั้นก็